ต่อไปเป็นพระประจำวันเกิดวันพุธนะน้องๆนะ ไหนน้องปัน มาหยอดแล้วลูก
ไปดูพระประจำวันเกิดกันนะครับ
พระประจำวันเกิดวันพุธนะคะ นี่เลยค่ะ พระประจำวันเกิดวันพุธกลางวันนะ ปางอุ้มบาทนะคะ นี่เลยค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะว่าพระประจำวันเกิดน้องปันปันจะวันไหนนะคะ
ไม่ค่ะของคนอื่นไม่หยด
นี่นะคะ พระ ประจำวันพุธกลางคืนปางป่าเลไลนะคะพระประจำวันเกิดน้องปันปันเอาน้องปันปันเข้าไปหยอดเลยลูก หยอดใส่กล่องเลยค่ะ หยอดเลยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นปีนักษัตรนะน้องๆนะสิบสองนักษัตรนะอันนี้เป็นปีกุนนะ ปีกุนต่อไปเป็นปีอะไรไหนมาดูกันนะคะ ปีกุนอันนี้ ปีจอ ปีจอนะ ต่อไปเป็นปีอะไรนะ ปีละกาปีละกาปีของใครนะน้องนะ ใครเกิดปีละกาคะ ปีไก่นี่ใช่ปีน้องปันปันหรือเปล่าคะ อ๋อตามไปดูปีต่อไปปีอะไรไหนน้องปันปันนำดูสิปีต่อไปปีอะไร อ่านอ่านให้ฟังหน่อยเร็ว ปีอะไรอุ้ย ปีนี้ปีวอกนะ ปีลิงนะ ปีวอกแล้วก็ปี มะแม่ ปีมะแม่เสร็จก็ปี มะเมีย ปีมะเสง ปีมะโรง มะโรงต่อไปก็ ปีเถาะนะ ปีขาน ปีขานแล้ว ปีฉลู ปีฉลูแล้วก็ปีชวดน้องๆคนไหนเกิดปีไหนคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะน้องๆนะ
นี่ปันจะไปไหน โอ้ นี่ ทางขึ้นหน้าโหดมากครับนี่ ดูดิโอ้ จะขึ้นไปกันนะครับนี่เขาบอกว่าอ่าระวังหัวนะครับ ระวังศีรษะ เพราะเส้นทางมันอ่า ต่ำมากนะครับโคตรหิน จุดนี้นะครับ โอ้ โอ้เป็นรูปอะไรเนี่ย เป็นรูปอะไร <laughs> เพื่อนเพื่อนจินตนาการดูนะครับเป็นรูปอะไร ขึ้นมาแล้วเจออะไรนี่ โอ้หินนอกหินย้อยสวยๆนะนี่ โอ้หินนอกยังยัง ยังงอกเรื่อยๆนะครับนี่ดูดิ น้ำยังหยดลงมาอยู่เลย หินนอกหินย้อยบริเวณปากถ้ำเต็มเลยนะครับ นี่ปันปัน โอ้ปันปันหยอดถ้ำนะครับเออหยอดเหรียญนะครับโอ้ทำบุญครับ โอ้ หยอดแล้วยังโอ้หยอดแล้วครับ ปุ๊บ ไม่ปล่อยสักทีครับโอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากครับ โอ้ปันไปไหนต่อนี่ จะกลับไปทางเดิมใช่ไหมครับ โอ้แอ่งน้ำนะตรงนี้ โอ้แอ่งน้ำนะตรงนี้ แอ่งน้ำขนาดใหญ่เลย ดูดิ ปันไปไหนต่อปัน โอ้ตามปันไปนะครับ กลับไปสู่ปากถ้ำน้องปันปันพาไปลอยเทียนประจำวันเกิดกันนะครับ
ตามไปดูกันเลยนะคะ มีเทียนประจำวันเกิดด้วยนะคะ มีวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์นะคะเพื่อนๆอ่ะน้องเกิดวันไหนคะ
เกิดวันศุกร์
น้องเกิดวันไหนเอ่ย
เออวันพุธวัน
อ่ะน้องเกิดวันพุธหรือเปล่า โอ้ หอมนะเทียนหอมนะ เอามาเก็บก่อนลูก
มา มามาจะลอยเทียนประจำวันเกิดด้วยเหรอ โอ้
อันนี้ประจำวันเกิด
ประจำวันเกิดของน้องปันคือสีเขียวนะ
ของมาม่าสีชมพู
ของมาม่าเตรียมพู
หยอด
ของน้องสีเขียว อืม
น้องหยอดลงไป
ร่วมทำบุญกันนะครับ ห้าสิบบาทสองคนครับ สาธุเร็ว สาธุ ไปตามน้องปันปันไปกันเลยครับ ไปลอยเทียนประจำวันเกิดนะครับ โอ้จุดเทียนจุดไฟกันนะครับ จุดแล้วยัง อธิษฐานนะครับ โอ้ระวังระวังคว่ำนะครับโอ้ของปันปันลอยนะครับ ปันปันโอ้โหปันปันลอยได้หรือเปล่าโอ้โหไปแล้วครับของปันปัน ปิดปิดครับโอ้โหเดี๋ยวเทียนดับนะครับอย่าปิด โอ้โหไปแล้วครับของปันปันไปหาสระนะครับ ปัน สนุกไหม
สนุก
น้ำเย็นดีไหม
เย็นมากเลย
เย็นมากเลยเหรอไหนป๊าป๊าจับดูดิ โอ้น้ำใสกริบเลย ถ้ำนี้สวยเปล่า สวยไหมถ้ำ สวยเหรอ ไอ้ปัน
ขอตัวลาไปก่อนนะปีหน้าก็ได้ จบคลิปก่อนทำไงดี
วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะคะบ๊ายบาย
วันนี้น้องปันปันขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้น้องด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย